รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมจัง
ยังไงหลีจัง
วันนี้เรามีแรงบันดาลใจในการทำขนมไทยเป็นอย่างมากเลย
ดีแล้ว
เป็นเพราะว่าเราอะอยากจะไปเข้าเวิร์กช็อปกับเชฟระดับประเทศ แต่ว่าเขาอะมีเงื่อนไขว่าเราอะจะต้องไปเข้าประกวด
อือหือ
เสร็จปุ๊บอะเราต้องถ่ายคลิปการทำขนมไทยแล้วก็อัปโหลดขึ้น
อืม
YouTube
อืม
แล้วมีเงื่อนไขอีกนะ
ทำไมอ่ะ
ต้องยอดวิวเกินแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งโหอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องทำขนมที่เรียกเสน่ห์ของเรามาดีไหมจะได้มียอดวิวแสนหนึ่งเร็วๆไง
จริงเปล่ามีเมนูไหนของขนมไทยที่แบบว่าจะเรียกยอดวิวให้เราได้เยอะๆบ้าง
นี่เลยเราแนะนำขนมนี้เลยเสน่ห์จันทร์
เสน่ห์จันทร์
อือหือ
เป็นขนมที่มีคุณสมบัติยังไงหรือว่ามีความน่าสนใจยังไง
ก็คือขนมเสน่ห์จันทร์เนี่ยเป็นขนมไทยโบราณที่มีความหมายดีเกี่ยวกับเรื่องของความมีเสน่ห์ถ้าเผื่อว่าหลีจังเอาอันนี้ไปทำนะจะต้องมีเสน่ห์แล้วมีคนเข้ามาดูเยอะๆแน่นอนเลย
อุ้ยแค่ชื่อของขนมเนี่ยก็ดูดึงดูดแล้วก็เรียกยอดวิวแล้วถ้าอย่างนั้นไปทำกันเลยดีกว่า
อ่าแต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำเราต้องมาทักทายคนดูกันก่อนค่ะ
โอเคเลยถ้าอย่างนั้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ DIY Club พื้นที่สร้างสรรค์ของคนรักงาน DIY ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับลีภวิลิน
และเมพัชรานิดค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราสองคนนะคะจะพาทุกคนไปทำเมนูขนมไทยที่บอกเลยว่านอกจากชื่อดีมีสิริมงคลแล้วเนี่ยเพื่อนๆยังสามารถทำตามเองได้ง่ายๆและเป็นการอนุรักษ์ขนมไทยอีกด้วยแล้วขนมเสน่ห์จันทร์น่ะมีเอกลักษณ์หรือว่าความน่าสนใจยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าขนมเสน่ห์จันทร์นะคะเป็นหนึ่งในขนมไทยเก้ามงคลด้วยนะเพราะว่าจะมีความหมายที่เกี่ยวกับความมีเสน่ห์นะคะเวลาที่เอาไปมอบให้ใครเนี่ยก็เหมือนบ่งบอกถึงความรักความเมตตาแล้วก็มีเสน่ห์ต่อกันนั่นเองค่ะ
นั่นสิถ้าอย่างนั้นนะคะถ้าสมมติว่าอยากเป็นที่รักใคร่หรือว่าเอ็นดูเนี่ยการมอบขนมเสน่ห์จันทร์ก็เป็นอีกหนึ่งความหมายดีๆนะคะที่เราจะส่งมอบให้กับผู้รับนะคะรวมไปถึงถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะทำขนมให้คนที่คุณรักทานหรือว่าทำเป็นธุรกิจต้องมาดูค่ะเพราะว่าทำตามได้ง่ายๆแน่นอน เราต้องมาดูส่วนผสมกันก่อน
เอามาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับขนมเสน่ห์จันทร์นะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะมีเป็นน้ำตาลทรายอันนี้เลยนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ตามด้วยน้ำกะทิ
เป็นหัวกะทิใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นหัวกะทินะคะ แล้วก็มีไข่เป็ดแล้วก็ไข่ไก่ แล้วก็แน่นอนค่ะ พอเป็นขนมเสน่ห์จันทร์ก็จะต้องมีผงลูกจันทร์ อันนี้จะเป็นเครื่องเทศที่ทำให้ขนมเนี่ยมีกลิ่นหอมเครื่องเทศด้วยนะ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของขนมเสน่ห์จันทร์นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็จะมีเป็นผงโกโก้ค่ะ แล้วก็จะเป็นควันเทียน กลิ่นมะลิ นี่เลย เพียงเท่านี้เองนะคะ อุปกรณ์ของเราหรือวัตถุดิบของเรานะคะ ที่จะใช้ ส่วนสีผสมอาหารนะคะ ก็เราจะดูว่าตัวไข่ของเรานะคะ ที่ต่อยออกมาแล้ว ถ้าได้สีที่เราต้องการแล้ว ก็ไม่ต้องใช้สีผสมอาหารช่วยค่ะ
ตอนนี้นะคะทุกอย่างก็พร้อมแล้ว เมจังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เราจะต้องไปดูวิธีการทำกันเล
ไปค่ะ
ย
เอาแล้วนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะเอาน้ำตาลใส่ลงไปในกระทะเทฟลอนนะคะ โดยที่ยังไม่จุดเตาค่ะ ใส่ลงไปเลย แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะนำน้ำกะทินะคะ ใส่ตามลงไป ยังไม่ตั้งไฟเช่นเดียวกันนะคะ
มีเหตุผลไหมว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้
เพราะว่าถ้าเผื่อว่าเราตั้งไฟเลยโดยที่น้ำตาลยังไม่ละลายแล้วคนไปเรื่อยๆแบบนี้น้ำตาลมันอาจจะไหม้ก่อนได้ เราก็เลยต้องให้น้ำตาลเนี่ยเข้ากันกับกะทิก่อนแล้วค่อยไปตั้งไฟแล้วก็จะช่วยย่นระยะเวลาในการที่จะกวนขนมด้วยค่ะ อ่ะพอเราเริ่มเห็นนะคะว่าน้ำตาลเนี่ยเขาเริ่มละลายเข้ากันกับกะทินะคะ ในระดับหนึ่งแล้วเราก็จะเริ่มตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนได้เป็นยางมะตูมหรือว่าเป็นเหมือนกับนมข้นนั่นเองค่ะ
เทคนิคในการกวน
ก็คือต้องกวนไปในทางเดียวกันนะคะ เราจะไม่ได้กวนเป็นวงกว้างแบบนี้ เราจะกวนเป็นวงแคบแล้วใช้เหมือนเป็นการผลักผลักน้ำกะทิออกไปเห็นไหมคะ เราจะไม่ใช่เป็นแบบกวนแบบอย่างนี้นะคะ
อืม
แต่ว่าเราจะใช้เป็นการเหมือนผลัก ค่อยๆผลักผลักออกไปแล้วก็กวนกลับมานะคะ นี่คือการกวนขนมที่ถูกต้อง ตอนนี้นะคะ ก็น้ำตาลก็ละลายหมดแล้ว แล้วก็เราจะสังเกตว่าเดี๋ยวกะทิเขาจะใสขึ้นค่ะ เราก็จะดูนะคะว่าเขาจะเริ่มเริ่มใสขึ้นแล้วเดี๋ยวพอสักพักเนี่ยพอเขาใสขึ้นแล้วเนี่ยพอกะทิได้ที่เขาก็จะมีความขุ่นขุ่นขึ้นมากลับขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็จะมีความข้นนะคะเราก็จะกวนจนตัวขนมเนี่ยมีความข้นคล้ายๆนมข้นหรือว่าเป็นแบบยางมะตูมเลยค่ะ
งั้นการทำขนมไทยนะคะก็จะต้องเป็นคนที่มีความช่างสังเกตมีความละเอียดอ่อนนะคะในการดูเนื้อของส่วนผสมนะคะว่าได้ที่แล้วหรือยังถ้าสมมติว่าเราเนี่ยมีเทคนิคในการสังเกตตามนี้นะคะรับรองว่าทำออกมาเนี่ยได้ของอร่อยแน่นอนตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ตอนนี้เนี่ยถ้าเผื่อว่าเรากวนอยู่เนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าตัวขนมเนี่ยมันเริ่มข้นขึ้นนะคะวิธีการเช็คนะคะว่าขนมเนี่ยได้ที่หรือยังนะคะโดยการให้เราเนี่ยยกตัวพายนะคะขึ้นมาแล้วก็ดูว่าขนมได้ที่หรือยังนะคะอย่างอันนี้ถ้าเรายกขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมคะมันยังเป็นสายอยู่เลยแสดงว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ที่เพราะว่าน้ำเนี่ยยังใสอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกวนต่อไปนิดนึงแต่ว่าเริ่มเห็นแล้วว่าตัวกะทิเนี่ยจากที่ตอนแรกเขาเป็นใสๆอยู่ตอนนี้เขาก็จะเริ่มขุ่นขึ้นแล้วค่ะแล้วกลิ่นก็จะหอมขึ้นแล้วด้วยนะคะขั้นตอนนี้ต้องระวังนะคะอย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวกะทิจะแตกมันได้นะ
อืมถ้าสมมติว่าเราทำพลาดแล้วเราเปิดไฟแรงเกินไปจนกะทิแตกมันน่ะเราจะสามารถใช้กะทิส่วนนี้ในการทำขนมต่อได้ไหม
จริงๆก็ยังใช้ได้อยู่นะคะแต่ว่ามันจะไปมีปัญหาในตอนที่เวลาเราทำขนมเสร็จแล้วเนี่ยตัวขนมอาจจะแห้งช้าหรือมีน้ำมันออกมาเยอะเกินไปแต่มีวิธีแก้ค่ะก็โดยการใช้กระดาษซับมันที่เวลาเราใช้ในครัวเนี่ยแหละซับความมันส่วนเกินตรงนั้นออกไปขนมก็จะแห้งกลับมาแห้งได้เช่นเดียวกันค่ะ
โอเค เพื่อนๆและน้องๆนะคะจะได้รู้แผนสำรองในกรณีที่เกิดความผิดพลาดขึ้นค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะดูแล้วเนี่ยเห็นไหมคะว่าเขาจะข้นขึ้นแล้วนะคะแล้วเราก็จะหยดมานี่เขาจะหยดเป็นแบบเหนืดๆแบบนี้หยดช้าลงแล้วแสดงว่ากะทิเนี่ยเริ่มได้ที่แล้วแต่ตอนนี้คืออาจจะเห็นว่ายังหยดแบบเยอะอยู่แต่เราอ่ะจะปิดตัวไฟก่อนนะคะแล้วก็จะให้เขาอ่ะเอามาพักให้อุ่นซึ่งตอนที่เราเอามาพักเนี่ยความร้อนจะยังคงทำให้กะทิเนี่ยงวดขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะได้อีก step หนึ่งอยู่แล้วนะคะถ้าเราดูแล้วว่าเนี่ยกะทิมันเริ่มใกล้จะได้ที่ให้เราดับไฟแล้วเอาลงมาพักเอาไว้สักพักหนึ่งเราจะได้ใน step ที่เราต้องการนั่นเองค่ะ
อืม
แต่ถ้าเผื่อว่าเรากวนจนได้ step ที่เราต้องการพอเราเอาลงมาพักไว้เขาจะขึ้นไปอีก step หนึ่งซึ่งมันอาจจะแข็งเกินไปสำหรับที่จะมาทำขนม
มันจะเหนียวแล้วก็มันจะข้นมันจะแห้งมากเกินไป
ใช่ค่ะก็อาจจะผสมยากนิดนึงเนี่ยนะคะตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะแบบนี้นะคะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นปิดไฟเรียบร้อยยกลง
ปิดไฟเรียบร้อยเราจะยกมาพักเอาไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ระหว่างที่เรากำลังรอให้กะทิอุ่นขึ้น เราจะมาแยกไข่แดงกันค่ะ ซึ่งวันนี้ขนมที่เราจะใช้เนี่ย เราจะใช้เฉพาะตัวไข่แดงเท่านั้น ขั้นตอนนี้มือจะต้องแห้ง แล้วก็ตัวภาชนะทั้งหมดจะต้องแห้ง แล้วก็ห้ามมีน้ำลงไปแม้แต่หยดเดียวเลย ไม่งั้นไข่จะคาวขึ้นมาทันทีค่ะ
คราวนี้เนี่ยพอเปิดได้แล้วสิ่งที่เราจะต้องแยกมีอะไรบ้าง
เราก็จะเทออกมานะคะ จนข้างในเนี่ยตัวมีเอ่อมันจะมีเยื่อไข่ตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีน้ำที่เป็นใสๆตรงนี้นะคะ ที่เป็นใสๆที่ไม่มีเยื่อเลยนะคะ เรียกว่าน้ำค้างไข่ เราสามารถใช้ตรงส่วนนี้มาทำขนมได้ด้วยค่ะ แบบนี้
นี
ค่ะ แล้วก็ต่อไปก็ใส่ไข่ต่อนะคะ
่
เทออกมานะคะ
อ่า
เราก็ต้องดูว่ามันมีเยื่อเยื่อหรือเปล่า อันนี้ไม่มีเยื่อแล้วนะคะ เป็นน้ำค้างไข่เราใช้ได้เนาะเนี่ยค่ะ มันจะมีเยื่อๆตรงนี้ออก เราก็ค่อยๆ
ใช้นิ้วโป้งค่อยๆ
ใช้นิ้วโป้งค่ะ ไล่ไล่เยื่อของ ตัวไข่ขาวนะคะ ที่เป็นเยื่อเนี่ยออกไป ค่อยๆเหน็บออกไป เนี่ยเขาก็จะหลุดดังปึ๊กออกไปอย่างนี้
อืม
แล้วก็มาเช็คดูว่าโอเค เนียนหมดแล้ว อันนี้ ก็ได้ไข่แดงที่ไม่มีเยื่ออีกแล้วนะคะ แบบนี้สวยงามนำมา
ตอนนี้นะคะเราก็แยกไข่แดงของไข่เป็ดสองฟองเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาดูไข่ไก่กันบ้าง
เอาตัวไข่ไก่นะคะ เปลือกเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ แข็งแล้วก็คม อันนี้ก็มีโอกาสที่ตัวไข่แดงเนี่ยจะแตกได้ต้องระวังนะคะ อันนี้
สังเกตนะคะว่าเท
เราจะเห็นนะคะว่ามันจะมีเยื่อต้องเทเยื่อออกให้หมดนะคะ
ใช่
ให้เหลือเป็นน้ำ ใสๆที่เป็นน้ำค้างไข่ต้องดูว่าเขาเป็นเยื่อหรือเปล่านะคะอ่ะอันนี้ไม่มีเยื่อแล้วก็สามารถใช้ได้ แล้วก็เนี่ยค่ะมันจะมีไตไตปมๆตรงนี้ต้องระวังมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ถ้าดึงแรงปุ๊บเนี่ย อาจจะทำให้ตัวไข่แดงแตกได้นะคะ
เฮ้ยลุ้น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 
ตอนนี้เราก็แยกไข่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ไข่ออกมาแล้ว ถึงแม้ว่าไข่แดงจะแตกอยู่ข้างในก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเอาไปตีกับตัวกะทิอยู่แล้วค่ะ มาค่ะ ตอนนี้ตัวกะทิของเราก็อุ่นขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ใส่ไข่ลงไปเพื่อจะมาผสมด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราจะได้กะทิที่เป็น เหมือนยางมะตูมแบบนี้เลยซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราก่อนที่เราจะเอาลงมาพักเอาไว้มันจะมีความเหลวกว่านี้นิดนึงแต่ที่บอกไปนะคะพอเราปล่อยให้อุ่นเนี่ยเขาจะขึ้นมาอีก step หนึ่งซึ่งเป็น step ที่เราต้องการพอดีเลย
อืมข้อควรระวังของการใส่ไข่ลงไปในตัวกะทิ
นะคะก็คือถ้าเผื่อว่ากะทิยังร้อนอยู่นะคะเราไม่ได้ปล่อยให้อุ่นแบบนี้เนี่ยถ้าเผื่อว่าเราใส่ไข่แดงลงไปเลยอาจจะทำให้ไข่สุกได้และกลายเป็นก้อนเป็นไตนะคะโอกาสที่จะทำให้ขนมของเราเนี่ยไม่ได้ที่เนี่ยมีเยอะมากๆเลยเราก็จะใส่ลงไปนะคะ ค่อยๆเทลงไปนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ตัวไข่กับเพื่อให้ตัวไข่แดงนะคะ กับกะทิเนี่ยเข้ากัน สังเกตไหมคะว่าแสดงว่าตัวนี้กะทิอุ่นอยู่ พอใส่ลงไปแล้วไข่ไม่เปลี่ยนสี ถ้าเผื่อว่าใส่ลงไปปุ๊บแล้วไข่เปลี่ยนสีหรือสุกขึ้นเนี่ยแสดงว่าตัวกะทิเนี่ยร้อนเกินไป พอเขาเป็นก้อนเป็นไตเป็นแข็งๆไปแล้ว แล้วโอกาสที่จะทำให้เขาเหลวแล้วเข้ากันกับกะทิเนี่ยค่อนข้างยาก อาจจะเสียไปเลยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องไปเริ่มต้นทำกะทิใหม่
เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะ
เป็นลมดีกว่า
เพราะฉะนั้นใจเย็นๆรอให้กะทิอุ่นสักนิดนึงนะคะ คุ้มค่ากว่าแน่นอนอ่ะตอนนี้เข้ากันแล้วนะคะ ตัวไข่นะคะกับกะทิเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาใส่แป้งนะคะ เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ วิธีการใส่แป้งนะคะ แนะนำให้ค่อยๆใส่นะคะ หรือว่าให้เอากระชอนหรือว่าตัวร่อนแป้งเนี่ย ค่อยๆร่อนแป้งใส่ลงไป เพื่อที่ว่าตัวแป้งเนี่ยจะได้ไม่เกาะกันเป็นก้อนนะคะ อ่าแล้วก็ร่อนลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ คนให้ตัวแป้งเข้ากันกับไข่แล้วก็กะทินะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าแป้งเนี่ยไม่ได้จับเป็นก้อนแล้วนะคะ แล้วก็ตัวขนมก็เริ่มเนียนแล้วด้วย เราก็จะนะคะใส่ผงลูกจันทร์ค่ะ ค่ะ เราจะใส่ผงเสน่ห์จันทร์ ซึ่งต้องบอกนะคะว่าปัจจุบันนี้เสน่ห์จันทร์ขนมเสน่ห์จันทร์บางที่เขาจะไม่ได้ใส่ผงลูกจันทร์แล้ว
หือ
คือแค่จะปั้นให้เป็นเหมือนกับลูกจันทร์ อ่า แต่ว่าจะไม่มีกลิ่นของเครื่องเทศของลูกจันทร์นั่นเอง เพราะว่าจริงๆเครื่องเทศของลูกจันทร์เนี่ยราคาเขาค่อนข้างที่จะ คือไม่ได้สูงมากนะ แต่ว่าด้วยความที่เครื่องเทศมันค่อนข้างที่จะหายาก
อ
บางที่เขาก็อาจืจะไม่ได้ใส่ผงลูกจันทร์ลงไปนะคะ
ม ต้องใส่ปริมาณเยอะแค่ไหนเอ่ย
ใส่ประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ อีกอย่างหนึ่งของเสน่ห์จันทร์นะคะ เสน่ห์ของการใส่ผงลูกจันทร์ก็คือ เวลาที่เราใส่ลงไปแล้วเนี่ย เวลาขนมที่มันกดออกมา มันจะมีความเป็นแบบว่า มีเหมือนเป็น เป็นจุดดำๆ เป็นเหมือนลูกจันทร์ที่แบบเหมือนผลไม้ที่เขาก็จะมีจุดๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นธรรมชาติ บางทีแบบคนไม่รู้ใช่ไหมคะ ก็คิดว่าอุ๊ยขนมเสียแล้วหรือเปล่า ทำไมแบบดูแบบเป็นจุดดำๆ ไม่ใช่นะคะ มันเป็นเครื่องเทศนะคะของผงลูกจันทร์
ขอแกะหน่อยแกะทั้งลูกเลย
อ่า แล้วเราก็จะมาตั้งไฟนะคะ อีกหนึ่งรอบเพื่อกวนขนมค่ะ อันนี้นะคะ ถ้าเผื่อว่าเราอยากให้ได้มีกลิ่นของความหอมของดอกไม้ด้วย เราสามารถใส่ตัวกลิ่นมะลิลงไปได้นะคะ
ความแรงของไฟที่ใช้ เมย์ใช้ไฟแรงแค่ไหนเอ่ย
จะใช้เป็นไฟกลางนะคะ ไฟทางอ่อนนะคะ
อ่า
แล้วก็ใส่กลิ่นมะลิไปนิดนึงด้วยเพื่อให้มีความหอมของตัวดอกไม้นิดนึงค่ะ แล้วเราก็จะกวนจนกว่าขนมจะได้ที่นะคะ วิธีการดูว่าขนมได้ที่หรือยัง ก็คือกวนไปเรื่อยๆจนเริ่มปั้นเป็นก้อนแล้วก็กลิ้งอยู่ในกระทะเทฟลอน แล้วก็ไม่ติดพายค่ะ ตอนนี้เราจะเห็นแล้วนะคะว่าขนมก็จะเริ่มได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมจะได้กลิ่นหอมของตัวกะทินะคะ ไข่แล้วก็เครื่องเทศ อ่าเราก็จะเริ่มเห็นนะคะว่าตัวขนมเนี่ยเขาจะเริ่มไม่ติดกระทะแล้ว เขาจะเริ่มร่อนออกจากกระทะละพอขนมมันเริ่มเป็นก้อนอ่ะ ขนมมันจะหนักขึ้นเราอาจจะต้องใช้แรงในการกวนนิดนึง แล้วก็ต้องกวนไวนิดนึงค่ะ เพราะไม่งั้นอย่างที่บอกค่ะ ด้านนอกมันอาจจะไหม้แล้วด้านในก็ไม่สุกนะคะ อย่างอย่างที่บอกไปอย่างสีผสมอาหารนะคะ ถ้าเผื่อเรารู้สึกว่าสีของขนมเนี่ยมันได้เออเป็นสีไข่ที่แบบว่าไม่สดใสหรืออยากจะได้สีที่มันเข้มขึ้น เราสามารถใช้สีผสมอาหารใส่ตอนที่ก่อนที่จะกวนขนมในรอบที่เราผสมกับไข่ไปแล้วนะคะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า ขนมของเราตอนช่วงที่เราผสมแล้ว แต่ว่ายังไม่ขึ้นเตาอ่ะ สีเนี่ยออกมาพอดีแล้วหรือยังใช่
จะได้สีตามที่เราต้องการหรือเปล่าใช่ไหมก็คือให้ดูตอนที่เรายังไม่ได้ใส่แป้งค่ะ ถ้าสีของไข่นะคะ เป็นสีตามที่เราต้องการแล้วก็ไม่ต้องใส่สีเพิ่ม แต่ถ้าเผื่อว่าอยากให้สีของเขาเนี่ยมีสีส้มๆทองทองเพิ่มขึ้นมา ถ้าเผื่อว่าสีมันซีดไปอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะใช้สีผสมอาหารช่วยให้ตัวขนมเนี่ยมีสีสันมากขึ้นได้ แต่บางคนก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยไม่อยากใส่อะไรที่เป็นสังเคราะห์เลยอยากได้แบบธรรมชาติก็ได้เช่นเดียวกันค่ะตอนนี้นะคะเราจะเห็นนะคะว่าขนมเริ่มได้ที่แล้วก็คือเห็นไหมคะว่าเนื้อเนียนไม่ติดพาย แล้วก็เวลาที่เราปาดเนี่ยค่ะ เนื้อเขาจะเนียน เนื้อเขาจะเนียนไปเลย
น่ากินมากเลยแล้วก็หอมมากด้วยตอนนี้
แบบนี้ อ่าตอนนี้คือได้ที่แล้วเราก็จะดับไฟค่ะ แล้วก็นวดเขาต่อในกระทะอีกแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้คือเราปิดไฟแล้วนะ เราก็จะได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศอ่ะ เราจะได้กลิ่นหอมของตัวผงลูกจันทร์เนี่ยค่ะ เวลารูดไปแล้วเนี่ย มันจะเนียนเห็นไหมคะ
อืม
แล้วก็จะเห็นว่าในกระทะเนี่ยจะแห้งแสดงว่าน้ำมันไม่ได้ออกเยอะนะคะ ไฟเนี่ยคือถือว่าใช้ได้ในระดับที่โอเคเลย
แล้วเราจะต้องนวดไปถึงเมื่อไหร่ถึงจะรู้ว่าเนี่ยแหละพร้อมที่จะเอาไปปั้นแล้ว
ก็พอเราเห็นแล้วนะคะ ว่าเราใช้พายรูดแล้วมันเนียนแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็สามารถเอาลงมาใส่ในชามอ่าง เพื่อเตรียมให้เขาคลายความร้อนลงแล้วก็สามารถปั้นได้ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็จะเอาไปใส่ที่ชามอ่างนะคะ สีขนมดูดีมากแล้วก็ตัวขนมเนี่ยเนียนมากๆเลยเนี่ยค่ะ เราจะเห็นเลยว่าแค่เราใช้ไม้พายรูดเบาๆก็เนียนแล้ว แล้วก็จะเห็นเครื่องเทศก็คือเป็นผงลูกจันทร์เนี่ยทำให้เวลาพอปั้นออกมาแล้วเป็นลูกจันทร์เนี่ยเราจะได้เหมือนความเป็นธรรมชาติของตัวลูกจันทร์มากๆเลยค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราได้ขนมที่แบบว่าเนื้อได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นขนมเป็นขนมเสน่ห์จันทร์กันค่ะ ซึ่งเราจะแบ่งขนมออกมานะคะ นิดนึงก่อน เพื่อที่จะเอามาทำเป็นตัวสีน้ำตาลที่ใส่โกโก้ก็คือเป็นหัวของตัวจุกของขนมเสน่ห์จันทร์นั่นเอง แต่ออกมาแบบนี้แล้วเราก็จะใส่ผงโกโก้ประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ หรือว่าดูสีก็ได้ค่ะว่าอยากให้ได้สีที่เข้มนะคะ ก็ใส่เยอะหน่อย แต่ถ้าบอกว่ากลัวว่ามันจะเข้มไปก็ลดลงมาได้นะคะ แล้วเราก็ใช้ไม้พายนะคะ ค่อยๆบี้นะคะ ผสมเขาไป ให้เขาได้สีเป็นสีน้ำตาลเข้ม ให้เหมือนกับตัวหัวของของลูกจันทร์นั่นเองค่ะ
อื ม ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ อย่าลืมนะว่าเราจะทำตอนที่อุณหภูมิของตัวขนมนั้นยังอุ่นอยู่ อย่าทิ้งให้เย็นนะคะ
จริงๆแล้วขนมควรจะต้องรีบปั้นอย่าอย่าปล่อยให้เย็นนะคะ พอเย็นแล้วเนี่ยขนมจะเริ่มแข็งและปั้นยาก แล้วเวลาปั้นแล้วเนี่ยตัวขนมจะไม่เนียนแล้วก็จะแตกค่ะ เห็นไหมคะว่าสีเขาจะเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว เราก็จะได้ขนมนะคะ ได้สีแบบนี้เลยนะคะ เพื่อจะทำเป็นหัวของตัวขนมเสน่ห์จันทร์ค่ะ เอาละค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะมาปั้นตัวขนมเสน่ห์จันทร์กันนะคะ วิธีการนะคะก็คือเราก็จะใช้มือของเราเนี่ยแหละค่ะ หยิบขนมขึ้นมานะคะ ให้ได้ปริมาณ หรือว่าปั้นให้ได้เป็นก้อนแบบว่าประมาณสามเซนก็ได้นะคะ หรือเป็นก้อนแบบว่าให้แบบพอดีพอดีนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะปั้นเป็นกลมๆ ก็จะเห็นว่าขนมเนี่ยมันจะเนียนมากๆเลยนะคะ ยังเป็นกลมๆแบบนี้อยู่ไม่ต้องกังวลนะ ถ้าเป็นแบบโบราณนะคะ เมื่อก่อนนี้เราไม่ได้มีอุปกรณ์เบเกอรี่ที่มาช่วยทำให้เราเนี่ยปั้นง่ายขึ้น เขาก็จะใช้วิธีก็คือกดลงไปนิดนึงให้เขาแบบเป็นเหมือนทรงแบนๆแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ ก็วางเอาไว้ แล้วก็ใช้ ขนมตัวสีน้ำตาลนะคะ บีบออกมา ให้ได้ขนาดกลมๆนะคะ แล้วก็ทำเป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะขดเป็นรูปกลมๆอย่างนี้ค่ะ
อ
แล้วก็เอาไปืวาง
ม
แบบนี้
อันนี้ก็จะออกมาเป็นลูกจันทร์น่ะเหรอ มีหัวจุกด้วย
ใช่แล้วก็จะเป็นแบบออกมาเป็นแบบรูปจันทร์แบบนี้ค่ะ
อืม
แต่ปัจจุบันเราก็จะมีนี่ค่ะตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเหมือนกับตัวที่ไว้สำหรับปั้นน้ำตาลฟองดอง เขาก็จะใช้เป็นหัวแบบนี้หัวแหลมๆแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เราปั้นขนมเสน่ห์จันทร์ได้เร็วขึ้นสำหรับใครที่จะเอาไปทำเป็นรายได้เสริม หรือทำเป็นในเชิงธุรกิจ อ่ะเดี๋ยวเราจะรีบทำให้ดูกันเลยนะคะว่าเราทำยังไง เพราะว่าขนมเนี่ยยังร้อนอยู่ เราต้องรีบทำตอนที่ขนมยังอุ่นๆอยู่
เหมือนเดิมนะคะ หยิบขนมขึ้นมาขนาดไซส์เท่ากับประมาณเหรียญห้า
เหมือนเดิมค่ะ
ปั้นเป็นรูปทรงกลม
เป็นกลมๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็วางเอาไว้ วางเป็นกลมๆแบบนี้ได้เลย แล้วก็เราก็จะปั้นนะคะ ปั้นตัวโกโก้นะคะ ให้เป็นกลมๆแบบนี้ แล้วก็นำไปวางไว้ นำไปวางไว้บนขนมแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้ตรงนี้กดลงไปตรงกลางนะคะ แล้วระหว่างที่เรากดลงไปตรงกลางเนี่ย มันก็จะเป็นหลุมลงไปแล้วตัวขนมก็จะแบนลงแบบนี้ค่ะ
โหไวเวอร์ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็ได้เทคนิคในการปั้นขนมเสน่ห์จันทร์ถึงสองแบบด้วยกัน ก็คือแบบโบราณและแบบสมัยใหม่นะคะ แต่สูตรขนมนะคะที่เมย์นำมาบอกเพื่อนๆนั้นเป็นสูตรเนื้อขนมแบบดั้งเดิมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็คือจะเป็นสูตรที่เป็นขนมแบบโบราณเลยนะคะ รสชาติหรือว่าตัว เนื้อขนมเนี่ยรสสัมผัสเนี่ยยังไงก็ยังเป็นแบบโบราณอยู่ค่ะ
อร่อยแน่นอน
พยายามปั้นให้ตัวขนมเนียนนะคะ อย่าให้มีรอยแตกค่ะ ถ้าเผื่อว่าเริ่มรู้สึกว่าเขาแข็งแล้วเนี่ยเราใช้วิธีการบี้แบบนี้นะคะ เพื่อนวดให้เขานิ่มขึ้นได้นะคะ ถ้าเผื่อว่ารู้สึกว่าเขาเริ่มแข็งตัวแล้วเราปั้นยากนะคะ อ่า แบบนี้เลย
เย้
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ปั้นขนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำขนมทั้งหมดไปอบควันเทียนเพื่อเพิ่มความหอมให้กับขนมนั่นเองค่ะ เริ่มแรกนะคะ ก็หาหม้อที่มีทรงสูงแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะนำขนมนะคะ เรียงลงไปข้างในนะคะ โดยเรียงให้ชิดขอบนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาควันเทียนไว้ตรงกลางค่ะ พอเราเรียงขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะจุดควันเทียนแล้วก็นำขนมไปอบควันเทียนกันค่ะ เอาถาดใส่ลงไปตรงกลางก่อนนะคะ แล้วก็จุด เทียนนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ
อืมหอมจัง
พอติดสองข้างแล้ว พอตัวเทียนเนี่ย เอ่อ ไหม้ไปได้นิดนึงแล้วนะคะ เราก็ค่อยดับไฟนะคะ แล้วก็นำใส่ลงไปในหม้อค่ะ หลังจากนั้นให้รีบปิดหม้อนะคะ เพื่อที่ให้ควันเทียนเนี่ยในขนมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที หรือว่ารอให้ควันเทียนดับหมดนั่นเองค่ะ ตอนนี้ขนมของเราก็อบควันเทียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำออกมาจากหม้อเพื่อมาเรียงใส่จานค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
นี่ตอนนี้ควันนะคะ
อือหื
ดับสนิทแล้วแสดงว่าความหอมของควันเทียนเนี่ยได้แทรกซึมลงไปในขนมเรียบร้อยแล้ว
อ เพียงแค่เปิดฝาหม้อออกมาเนี่ยก็ได้กลิ่นหอมๆของขนมเสน่ห์จันทร์ที่มีควันเทียน หืมมาปะทะจมูกเราหอมมากๆเลย
เอาละค่ะ เราก็เอาเทียนออกมานะคะ แล้วเราก็นำขนมเนี่ยออกมาเรียงใส่จานได้เลย แบบนี้นะคะ จะเห็นว่าตัวขนมเนี่ยยังสดอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าจะใช้แบบว่าในงานมงคลที่จัดใส่ถาดนะคะ เพื่อที่จะ นำไปใช้ในงานมงคลโดยที่ไม่ได้แพ็คเป็นใส่เป็นถุงเป็นซีลอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้ในขณะที่ยังคงมีความเงาหรือว่ายังมีความชุ่มของตัวกะทิอยู่ได้นะคะ แต่ถ้าเผื่อสำหรับคนที่อยากจะเอาไปทำในเชิงธุรกิจก็คือใส่ถุงซีลสูญญากาศแบบนี้นะคะ ควรจะปล่อยให้ขนมเนี่ยแห้งกว่านี้ก่อน หรือว่าความเงาของกะทิเนี่ยมันหายไปก่อนถึงจะซีลได้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะขึ้นราหรือว่าอายุของขนมเนี่ยอาจจะสั้นลงได้ค่ะ
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วเราก็ได้ขนมเสน่ห์จันทร์นี่แบบนี้สวยงามเลย แค่นี้ศรีจันทร์ก็สามารถเอาไปทำเป็นคลิปเพื่อเรียกยอดไลค์ได้แล้ว
ใช่แล้ว ถ้ายังไงนะ เดี๋ยวเราจะรีบเอาสูตรของเมย์เนี่ยไปทำคอนเทนต์แล้วก็ถ่ายคลิปอัปโหลดขึ้น YouTube เลยสำหรับเพื่อนๆนะคะและน้องๆที่กำลังชมรายการของเราอยู่ทางบ้านเนี่ยก็อย่าลืมนะคะนำสูตรแบบนี้และวิธีการดีๆ รวมไปถึงเทคนิคจากพี่เมย์เนี่ยไปทดลองทำเนาะถ้าทำคนเดียวเนี่ยอาจจะกลัวเหงาก็สามารถชวนคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยมาทำขนมไปด้วยกันได้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถเอาไปเป็นของขวัญหรือว่าสำหรับใครที่อยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับขนมไทย ก็ทดลองเอาไปทำแล้วก็ค้าขายได้เลย
ถูกต้องแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าความหมายของเสน่ห์จันทร์นะคะ คือการมีเสน่ห์ดึงดูดนั่นเองนะคะ ก็สามารถนำไปเป็นของฝากหรือของขวัญให้กับคนที่เรารักได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ทำยังไงให้คนมาติดตามบัญชี ไลน์ โอ เอ ของเราเยอะๆ ตอนนี้ทุกท่านมีบัญชีแล้วนะคะ แต่เทคนิคที่โซอี้นำมาฝากนี้ได้ผลจริงๆค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ เราจะต้องเปลี่ยน ไอ ดี ของเราให้เป็น Premium ไอ ดี ค่ะนะคะ ณ Day วัน หรือวันแรกที่เราเปิดบัญชี ไลน์ โอ เอ มา สิ่งที่เราจะได้คือ ไอ ดี แบบสุ่ม หรือเราเรียกว่า Basic ไอ ดี หน้าตาจะจดจำยากมาก เช่น at เค ว เจ แปดสองหก ดี เวลาบอกให้ลูกค้า เธอเธอมาแอดไลน์เราสิ ไอ ดี ของเรา at เค ว เจ แปดสองหก ดี โอ้โห จำยากมาก เพราะมันจะเป็นตัวภาษาอังกฤษสลับกับตัวเลขนะคะ แต่เราจะทำการเปลี่ยน Basic ไอ ดี อันนี้ให้เป็น Premium ไอ ดี แต่มีค่าใช้จ่ายนะคะ อยู่ที่ปีละ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทค่ะ Premium ไอ ดี เนี่ย ยังไงก็จะต้องขึ้นต้นด้วยเครื่องหมาย at sign อยู่แล้ว ตามด้วยภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กทั้งหมด เช่นบัญชีของโซอี้ เผื่อใครดูมาแล้ว อุ๊ย ถูกถูกใจ อยากจะติดตามบัญชีของอาจารย์นะคะ ชื่อว่า at digital shortcut นะคะ หรือบัญชีแบรนด์ผ้าพันคอของโซอี้ชื่อว่า at zoe scarf นะคะ หรือโรงงานผลิตครีมก็ชื่อว่า at เอส ซี แอล Innovation เพราะฉะนั้นชื่อที่จะนำมาเป็น ไอ ดี โดยส่วนใหญ่ก็จะตั้งเป็นชื่อแบรนด์ สั้นกระชับ จดจำง่าย เว้นวรรคไม่ได้นะจ๊ะ ใส่จุดได้จ้ะ ใส่ underscore ได้จ้ะ อันนี้คือ Premium ไอ ดี สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทนะคะ ต่ออายุทุกๆปีจ้านะคะ เทคนิคข้อแรกคือเปลี่ยนนะคะ Premium ไอ ดี จดจำง่าย ต่อไปเทคนิคข้อที่สองค่ะ เมื่อมีบัญชีไลน์แล้ว สำหรับใครก็ตามที่มีธุรกิจมีหน้าร้าน หน้าร้านของคุณก็จะต้อง ปริ้น คิว อาร์ Code มาแปะเอาไว้ด้วย เพื่อให้ลูกค้าสแกนแล้วมาติดตามบัญชีของเรา แต่ลูกค้าโดยส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่สแกนเนาะ เวลาเราไปร้านกาแฟ ร้านอาหารต่างๆ เราก็จะเห็นเขาจัดแคมเปญ อ่ะ ลูกค้าคะ เดี๋ยวเรามีบัตรส่วนลดให้ รบกวนแอดเพื่อนได้ไหมคะ ก็สแกน คิว อาร์ Code ปุ๊บ เขาก็จะมีคูปองส่งมาให้เราทาง ไลน์นั่นเองนะ ซึ่งก็ช่วยเพิ่มยอดขายของเราได้นะคะ หรือบางคนไปออกบูธออกอีเวนต์นะคะ เราก็สามารถเอา คิว อาร์ code เนี่ยให้ลูกค้าสแกนได้ เช่นพอลูกค้าจ่ายเงินปุ๊บ รบกวนคุณลูกค้าสแกน คิว อาร์ code นิดนึงนะคะ เดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะส่งวิธีการผูกและพันผ้าพันคอ เป็นเทคนิคการดูแลผ้าพันคอกลับไปฝากทางไลน์ค่ะ อย่าไปบอกเขานะคะว่ารบกวน add นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งข้อความกลับไปตามขายของ ไม่มีใคร add นะคะ อ่า นี่คือเรื่อง คิว อาร์ code นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามค่ะ เมื่อคุณมีบัญชี ไลน์ เนี่ยมันจะมีลิงก์นะคะ ให้คนเนี่ยคลิกที่ลิงก์มา add ไลน์ โอ เอ ของเราใช่ไหมคะ ซึ่งลิงก์เนี่ยเราก็ควรเอาไปวางไว้ตามแพลตฟอร์มต่างๆนะบนโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ Facebook เราก็ใช้ลิงก์นี้เป็นช่องทางการสอบถามหรือสั่งซื้อ เช่น สอบถามสั่งซื้อคลิกลิงก์นี้เลยค่ะ พอคลิกปุ๊บ add ไลน์ โอ เอ เราอัตโนมัติ หรือนะคะเอาไปวางไว้ใน Open Chat บางคนชอบไปเล่น Open Chat เนาะก็แชร์ลิงก์ออกไปได้ หรือส่งลิงก์ไปให้เพื่อนเราตามไลน์กลุ่มอย่างนี้ก็ทำได้นะคะ ต่อไปเทคนิคที่สี่ทำให้คนมาติดตามเรา นั่นคือสำหรับคนที่มีเว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์ของเราเนี่ยสามารถฝังปุ่ม Add Friend ได้เป็นปุ่มสีเขียวๆ ซึ่งตรงนี้คุณก็จะต้อง Copy Bottom ยู อาร์ แอล ไปแปะที่เว็บไซต์ของเรา สี่เทคนิคง่ายๆ ในการที่ทำให้คนมาติดตามบัญชี ไลน์ โอ เอ ของคุณค่ะ ลองทำดูนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาก็หมดลงแล้ว เราอดใจไม่ไหวจะรีบไปทำคอนเทนต์แล้วแหละ
อ้าว
สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรายการ DIY Club พื้นที่สร้างสรรค์สำหรับคนรักงาน DIY ก็สามารถเจอกับลีพาวิลินและ
เมบัจจานิส
ค่ะ ได้ในตอนหน้าค่ะ จะมีขนมไทย DIY แบบไหนมาให้เพื่อนๆได้ทดลองทำไปพร้อมๆกัน ต้องติดตามชมสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เร็วๆรีบไปทำคลิปกันดีกว่า
วันนี้เราได้ inspiration ในการทำขนม
อืม
เออเป็นเพราะว่าเราอ่ะอยากจะไปเข้าเวิร์กช็อปกับเชฟระดับประเทศ